สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส เรียกได้ว่าเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมสกูตเตอร์อย่าง All New Honda PCX ในโฉมต่อไปนั้น มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้เราจะยังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเป็นที่คาดการณ์กันว่ามันจะมีการอัปเดตอย่างเป็นทางการกัน จากการค้นพบรหัสสินค้าที่เกี่ยวข้อง เราลองไปดูรายละเอียดความน่าจะเป็นทั้งหมดจากข้อมูลและการวิเคราะห์กันเลยครับ หนึ่ง จะมีการปรับเครื่องยนต์ใหม่ ตรงนี้เองนั้นนะครับ น่าจะไม่ผิดพลาดไปจากนี้แล้ว เพราะว่า Honda PCX เองนั้นมีการวางจำหน่ายกันในฝั่งยุโรปด้วย นั่นก็เท่ากับว่าจะต้องอ้างอิงกับเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ลูกใหม่นะครับ ที่ถูกใช้ใน All New Honda เอส เอช หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ที่วางจำหน่ายกันในยุโรปตอนนี้ นั่นก็เท่ากับว่ามันจะได้รับความจุเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ด้วยกัน สอง เพิ่มจำนวนวาล์วจาก สอง เป็น สี่ ประเด็นนี้นะครับก็สามารถอ้างอิงกับเรื่องของเครื่องยนต์ลูกใหม่ อี เอส พี Plus กันได้เลย เพราะว่ามันได้รับการเพิ่มจำนวนวาล์วของลูกสูบจากเดิมที่ สอง วาล์วมาเป็น สี่ วาล์วนะครับ ซึ่งตรงนี้เองจะทำให้ character ของตัวรถในการขับขี่ โดยเฉพาะอัตราเร่งนั้นมีความแตกต่างไปจากเดิมอย่างแน่นอน สาม จะเปลี่ยนมาใช้เฟรมรถใหม่แบบ อี เอส เอ เอฟ ตรงนี้นะครับอ้างอิงจาก New Honda Genio และ All New Honda Beat ที่วางจำหน่ายกันในประเทศอินโดนีเซียตอนนี้ โดยมันจะมาพร้อมกับเฟรมรถแบบใหม่อย่าง อี เอส เอ เอฟ ที่จะทำให้น้ำหนักของเฟรมรถนั้นเบาลงกว่าเดิมถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และยังคงมีความแข็งแรงทนทานและยืดหยุ่นสูง ซึ่งคาดว่าเจ้าเฟรมตัวใหม่นี้นะครับ จะถูกนำไปใช้กับ All New Honda PCX รุ่นใหม่ด้วยนั่นเอง สี่ จะมีการใส่ระบบ เอส เอส ที ซี หรือว่า Traction Control มาให้นะครับ ตรงนี้เองถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจเอามากๆ เพราะว่าตระกูลรถของ PCX เองนั้นยังไม่เคยให้ฟีเจอร์นี้มาก่อนอย่างระบบป้องกันล้อหมุนฟรีอันนี้ แต่ในเมื่อทางคู่แข่งเบอร์หนึ่งอย่าง All New Yamaha เอ็น Max นั้นใส่มาให้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสสูงมากทีเดียวที่ทาง Honda จะใส่มาด้วย โดยหลักการทำงานของระบบคาดว่าจะใกล้เคียงกันกับที่มีในรุ่นพี่อย่าง Forza สามร้อย นั่นเอง ห้า ฟีเจอร์อื่นๆ ตรงนี้นะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการติดตั้งระบบบลูทูธเชื่อมต่อหน้าจอการแสดงผลกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรา เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ตรงนี้เองถือว่าเป็นจุดขายสำคัญที่รถในแนวพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นใหม่ๆนั้นควรจะมี โดยทั้งหมดนี้นะครับวิเคราะห์จากข้อมูลความน่าจะเป็นนะครับที่ถูกเปิดเผยออกมาในตอนนี้ แต่จริงๆแล้วยามที่เปิดตัวกันอาจจะเหมือนหรือว่าแตกต่างไปจากนี้บ้าง แต่เชื่อว่าจะมีอะไรให้เราตื่นเต้นกันมากกว่าในโฉมปัจจุบันอย่างแน่นอน มารอติดตามกันให้ดีครับในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้างหน้านี้ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ All New Honda PCX ซึ่งมันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในเรื่องของสเปคต่างๆ ให้กับตัวรถ automatic ในคลาสเดียวกันจากค่าย Honda ในอนาคตต่อๆไปด้วยครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส